สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พูดเรื่องติ่ง
ติ่งที่ iPhone
ใช่ติ่งที่เฮ้ยติ่งที่
ไม่ใช่
MacBook เด้ เคิร์มเลย
<laughs> ติ่งที่ MacBook อะว่ามา
ติ่งที่ MacBook คือหลายคนบอกว่ามันน่าเกลียด แล้วหลายคนก็มาบอกว่ามีคนพูดว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของ
เออ
Apple เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่
มันไม่ใช่ทั้งคู่
มันไม่ใช่ทั้งคู่
เออ
เอกลักษณ์โอเค ถ้าพูดถึงว่า
<laughs>
เอกลักษณ์เนี่ยมันไม่ใช่ มันคือการใช้งานล้วนๆ แล้วนี่เอามาทำอะไรเนี่ย
เออ
เล่นมุกอะไรเนี่ย
ก็ มันไม่มีติ่งไง
ใช่ แล้วจะบอกว่า Apple Watch ก็ไม่มีติ่ง
เออ
iPad ก็ไม่มีติ่ง
ใช่ นี่ Apple Pencil ก็ไม่มีติ่ง
ไม่เอาแต่หน้าจอดิ จริงๆ เราสังเกตง่ายๆว่า ต่อไปอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ของ
เออ
Apple อ่ะ ที่มันใช้แบบพลิกหัวพลิกหางได้อ่ะ
เออ
มันก็จะไม่มีติ่ง
พลิกหัวพลิกหางได้
ใช่
เปลี่ยนมาอ๋อโอเคอ่ะโอเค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 
iPad ใช่ไหม iPad พลิกได้ Apple Watch เนี่ย ถ้าจะใส่มือขวาก็พลิกได้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันคือการออกแบบ คือ Apple เขา
เออ
fix ได้ว่า device อันไหนมันไม่กลับหัว
เออ
เขาก็จะทำติ่งใส่เข้าไปได้เพราะว่าถ้าเกิดกลับลงมาด้านล่างอ่ะ
อ่า
มันจะมาบังการใช้งาน คือมันจะเหมือน iPhone อารมณ์เดียวกัน
เออ
เพราะว่าเราใช้ iMac กับ MacBook มาหลายปี
อืม
เราเห็นอยู่แล้วว่าไอ้ตำแหน่งข้างบนตรงนั้นน่ะเราไม่เคยชำเลืองตาขึ้นไปมอง
เออ
ตำแหน่งที่เราชำเลืองตาขึ้นไปมองมีแค่มุมบนซ้ายกับมุมบนขวา
ใช่ เออเพราะว่ามันม
มีปุ่มมีอะไรให้เรากดแต่ไอ้ตรงกลางอ่ะ
ี ใช่
เราไม่เคยดู มันมีปัญหาแค่อย่างเดียวเลยติ่งอ่ะ
คือ
ก่อนเราจะซื้อเราจะหงุดหงิดว่าทำไมมันต้องมี
เฮ้ยมีเรื่องสงสัยว่าแล้วถ้าเวลาเราลากเมาส์ผ่านอย่างเงี้ย
ว่า
มันจะผ่านไปเลยป่ะ หรือว่ามันจะต้องลงมาหลบติ่งวะ
เออ อันนี้น่าคิด อันนี้น่าคิด
เออเออเออ
อันนี้น่าคิด
ไม่ว่าอันนี้คือไปดูวิดีโอของคนอื่นมา
ไม่จริงๆอ่ะเขาอาจจะต่อไปเขาอาจจะทำ gesture ว่าถ้าเอาเมาส์อ่ะเลื่อนเข้าไปอ่ะแล้วพอมันไปซ่อนข้างหลังอ่ะถ้าคลิกอ่ะแม่งเปิดกล้อง
อ่า
หรืออ่ะเปิด FaceTime อะไรอย่างงี้มันอาจจะทำได้
เออเออเออโหนี้พัฒนาไปพัฒนา Apple ต้องขอซื้อเลยนะครับอันนี้
ลิขสิทธิ์
เอ้ย
เฮ้ยแต่จริงๆมันดูว่า make sense นะ
ไม่เราไปดูวิดีโอของ dev มาไง dev มันทำแบบว่า
อ๋อเพราะมันทำไว้เพราะมันยังไม่ได้เครื่อง
สร้างด้วย ทำแบบว่าเมาส์จะเคลื่อนผ่านข้างใต้ไปหรือว่าจะต้องแบบว่าหลบลงมาข้างล่าง
แต่ถ้าเกิด make sense น่ะ
เออ
ต้องเลื่อนผ่าน
ผ่านไปต้องเลื่อนใช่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 
เราคิดว่าจริงๆอ่ะ ตรงนั้นน่ะมันคือบาร์ข้างบนของ Apple ทั้งบาร์เลย
เออ
เพราะฉะนั้นเมาส์มันจะขึ้นไปแตะไม่ได้อยู่แล้ว
แต่จริงๆแล้วสำหรับคนที่ใช้ Mac เนี่ย ถ้าโดยส่วนตัวลองนึกดูนะ เรามักจะไม่ค่อยเลื่อนเมาส์ผ่านด้านบนของจอ
อยู่ข้างบนอยู่แล้วใช่ใช่ใช่
เราจะขึ้นไปข้างซ้ายหรือไม่เราก็จะขึ้นไปข้างขวา
แล้วขึ้นไปด้านขวา
เพราะว่ามันแยกส่วนการทำงานกัน ก็อันนั้นคือเรื่องติ่งใช่ป่ะ
อืม
เรื่องหน้าจอก็เป็นอะไรที่แบบ
น่าตื่นเต้นใช่
คือเราอ่ะเราแกะกล่องไอ้นี่กันมาแล้วไอ้ เรารีวิว
iPad Pro
iPad Pro กันมา แล้ว
Mini LED
เออเราก็รู้ว่าเป็นไง
คือมันมีประโยชน์นะแต่ว่าสำหรับคนที่ตาแพ้แสงอย่างพงอ่ะ
อืม
พงจะไม่อยากใช้ มันสว่างเกินไป
โอเคเข้าใจได้
คืออย่าง iPhone เงี้ยจอมันเล็กมันยังไม่เท่าไหร่
เออแล้วถ้าอย่างทีวีมันอยู่ไกล
ใช่แต่เนี้ยแม่งจอใหญ่แล้วอยู่ใกล้ด้วยอ่ะอยู่ใกล้ด้วยแล้ว
มันก็ไม่เท่าไหร่ เออ
ถ้าอ่ะอย่าง iPhone เงี้ย เอาจริงๆอ่ะเวลาเราใช้อ่ะชั่วโมง 2ชั่วโมงอ่ะอย่างน้อยๆพอเราเริ่มเมื่อยมือเราก็จะวางมันก็จะพักสายตาได้
เออ อืม ใช่ อืม
แต่คอมบางทีอ่ะ3ชั่วโมง4ชั่วโมง
อ่าฮะ
6ชั่วโมง8ชั่วโมง10ชั่วโมงก็มี
อืม
ไม่ไหวหรอก
สิ่งที่พี่อยากจะรู้เกี่ยวกับจอตัวนี้อย่างหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้เราเคยใช้พี่เคยรีวิวไอตัวของ ASUS ใช่ป่ะ
ASUS อืม
PA 32 UCG อ่ะก็คือสเปคใกล้กันมาก
อืมอืม อืม
ใช่ไหมPeak brightness อยู่ที่ 1,600 เหมือนกันมั้ง sustain brightness ทั้งหน้าจอเนี่ยไม่แน่ใจว่า1,000หรือ
อืมอืม
1,200 น่าจะ 1,000เท่ากัน
อืม อืม
ปัญหาก็คือในเวลาที่เราไม่ได้ดูคอนเทนต์ HDR เนี่ยในเวลาที่เราดูคอนเทนต์ธรรมดาเนี่ยความสว่างของหน้าจอมันก็ยังเยอะอยู่
อืม อืม ต่อให้เราเปิดเบาที่สุดก็ยังสว่าง
ใช่ นั่นคือปัญหาที่เจอ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะรู้ว่ากับ
ใช่
MacBook เนี่ยมันจะเป็นยังไงใช่
อืมมันจะเป็นอย่างนั้นไหมเพราะเนี้ยกังวลอยู่เหมือนกันว่า
เออ
ถ้าตัวเองเปลี่ยนจริงๆอ่ะคือจริงๆอันนี้ที่ยังไม่ซื้อจุดหนึ่งเพราะว่ายังไม่มั่นใจว่าซื้อ
ไม่มีตังค์ <laughs>
รู้ทัน ไม่จริงๆคือ กังวลเหมือนกันคือความแรงอ่ะเราคงใช้ไม่คุ้มเท่าไหร่
เออ
อ่ะแต่ก็อยากจะซื้อมารีวิวแต่จุดหนึ่งที่เราไม่มั่นใจว่าเราจะได้ใช้หรือว่าใช้แล้วไม่
อืม
happy ก็คือเรื่องจอ
เออ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็ซื้อมา แล้วผมก็เอามาให้พี่
ก็คือถ้าไม่ happy ก็เอาให้พี่
เออ แล้วพี่ผมก็เอาเครื่องเก่าของ3ปี4ปีที่แล้วที่พี่ซื้อมาไปใช้
โอเค โอเคดิว
<laughs> เออ คีย์บอร์ดที่กลับมาเป็นแบบเดิมชอบไหม
ชอบ
ที่ไม่มี
เพราะว่าเกลียด Touch Bar
เออ พี่คือพี่เฉยๆ พี่ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เนาะ
คือ Touch Bar เนี่ยมันมีประโยชน์อะ
เออ
แล้วทุกครั้งคือปกติเราพิมพ์แบบ Ghost Typing อะตอนจะกด Touch Bar
เออ
ก็ต้องมองอยู่ดีอะ
โอเค เข้าใจ
เออ
เออ ก็ประมาณนั้น Touch Bar พี่เฉยๆ จะมีหรือไม่มีพี่ก็เฉยๆ
อืม
เออ มันมีเรื่องอะไรอีกอะลำโพง6ตัว ลำโพงนี่ไม่ต้องพูดแล้ว คือ
ของเก่ามันก็ดีอยู่แล้วอะ
ของเก่ามันก็ดีที่สุดใน
ในตลาดแล้วอะ
อย่าพูดถึง MacBook Pro เลย เอาไปเทียบกับ
อืม
MacBook Air ได้เลย
ใช่ใช่
เอออ่ะ
อืม
พอ
SD card SD card slot
อ่ะ
ชอบไหม
จะพูดว่าชอบไหม ก็ถามว่ามีไหมก็ดี
อืม
ก็โอเค มีได้
อืม อืม
ก็สเปคก็โอเคอยู่ เพราะว่า transfer rate อยู่ที่ 300 กว่าเมกะไบต์ต่อ
อ๋อ US2 อืม
UHS2 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดอะนะแต่ความรู้สึกส่วนตัวเนี่ย
อืม อืม
คือไม่แน่ใจจริงๆว่าทำไม Apple ถึงทำอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเรารู้จัก Apple เนี่ย เราก็จะรู้จักว่า Apple เป็นบริษัทที่เดินไปข้างหน้า
อืม
เราไม่ถอยย้อนหลัง
ใช่แล้วก็จะขายของเพิ่มขายของเพิ่ม
ใช่ใช่แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเนี่ยก็คือ
อืม
MacBook Pro รุ่นเก่าเนี่ยครับ
อืม
มันมี Thunderbolt 3 ทั้งหมด 4 พอร์ตใช่ปะ
อืม
อย่างหนึ่งที่ต้องเข้าใจก็คือ Thunderbolt เนี่ยมันก็เป็นเทคโนโลยีของ Intel ด้วย แต่ว่าก็โอเค
อืม
Intel กับ Apple มันก็คือพัฒนามาด้วยกันแหละ แล้วก็พอมาเป็น Thunderbolt 4 กับ USB 4 เนี่ย
อืม
มันก็ค่อนข้างจะเข้ามาใกล้กันมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใกล้กันมาก
แต่ว่า MacBook Pro รุ่นเก่า ที่เป็น 13 นิ้วตัวใหญ่ หรือว่า 15 นิ้ว
ๆอืม
16 นิ้วเนี่ยมันมี
อืม
Thunderbolt 4 เอ้ยมันมี
อืม
Thunderbolt 3 มา 4 พอร์ตตลอดอ่ะฮะ
สี่พอร์ต
แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ทุกคนจำได้เนี่ย MacBook Pro M1 น่ะ
อืมมีแค่สองพอร์ต
มีแค่ 2 พอร์ต
อืม
แล้วก็ 2 พอร์ตนั้นต่อ external แบบ ตรงๆได้แค่พอร์ตเดียวด้วยรู้สึก
พอร์ตเดียวใช่ ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดจะต่อเพิ่มเนี่ยก็คือต้องมีการเล่นแร่แปรธาตุนิดหน่อยก็จะต่อเพิ่มได้
ใช่ใช่ ใช่
ทำให้เรามาย้อนมารู้สึกว่า
สิ่งที่ Apple ทำอ่ะ
สิ่งที่ Apple ทำเนี่ย
ปิดจุดอ่อนตัวเองอยู่ เพราะว่าซิลิคอนยังไม่สามารถใช้ Thunderbolt 4 พอร์ตพร้อมกันได้
คิดว่าอย่างนั้นนะ
คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
เออเออคิดว่าอย่างนั้น
คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
เพราะว่ามันถ้าเกิดว่า Apple จะให้ Thunderbolt 4 มาแค่ 3 พอร์ตอ่ะ
อืม
มันก็จะดูไม่ดีไง เพราะว่ามันน้อยของเดิมไง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออ
กูก็เลยต้องยัดของให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าใช้เว้ย
แล้วถ้า เออ มี HDMI เข้ามา HDMI ก็เป็น
เออ
4K 60 นะ นั่นก็หมายความว่าน่าจะเป็น
ใช่
HDMI 2.0 อ่ะฮะ
แต่ที่น่าเกลียดที่สุดคือ MagSafe
อ่า
ส่วนตัวคือหลายๆคนคงชอบแหละแต่วงความคิดเห็นไม่ตรงกับคนอื่นตรงที่ว่า
เออ
Apple บอกว่าตัดอะแดปเตอร์เพราะว่าอยากจะช่วยลดโลกลดขยะลดการใช้พลาสติกเอาพลาสติกออกจาก
เออ
packaging เราให้สาย MagSafe มาทำไมอ่ะ USB-C สาย Thunderbolt ก็ชาร์จได้แล้วทำไมต้องมีสาย
เออ
MagSafe เพิ่มขึ้นมาโดยที่มันใช้ประโยชน์ได้แค่ชาร์จไฟ
เออ
มันไม่ make sense ป่ะ
เฮ้ย แล้วก็มีเรื่องอีก มันมีนอกจากนั้นก็คือไอเรื่องพอร์ตที่เราพูดเมื่อกี้
อืม
มันมีพอร์ตเท่ากันหมดก็จริง แต่ว่า
ใช่
ถ้าใช้ตัวไหนที่ใช้ M1 Pro
อืม
จะรองรับจอนอกแค่ 2 จอ หมายถึงว่า Pro Display XDR 2 จอที่ Apple บอกอะนะ
อืม อ๋ออ๋อใช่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 
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น M1 Max เนี่ยจะได้ Pro Display XDR 3 จอ
สาม
บวกกับทีวี 4K อีก 1 เครื่อง
อ๋อที่มันบอกสี่เป็นอย่างนี้
อันนี้คือที่เขาพูด ใช่ใช่ อันนี้คือที่มันพูดนะ
อ่าโอเค
แต่เราต้องมาดู คงต้องมาดูละเอียดอีกทีนึงว่ายังไง
อืมแต่เรา test ให้ดูไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีตังค์ซื้อจอ
เพราะว่าเราไม่มีเงินซื้อ เออ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีเงินซื้อเครื่องนะไม่มีเงินซื้อจอ
<laughs> ไม่มีตังค์ซื้อจอ <laughs> จอละ200,000กว่าสามจอก็เกือบล้าน
เออ เออ นี่แกเรียนเลขมาจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไม 200,000กว่าบวกกัน3จอแล้วเกือบล้านน่ะ
จริง อ้าวพี่ไม่ซื้อขาตั้งจอ 30,000เหรอเออ
อ๋อ เออ ก็ประมาณนั้น แล้วก็อ๋อ พอร์ตหูฟัง
อ่า
เขาเน้นมากเลยนะว่ารองรับหูฟังที่ High Impedance หรือความต้านทานสูงนะฮะ
เฮ้ย ไอตัวเก่ามันก็ขับได้
ก็ขับพอได้อยู่
ขับได้
ก็เคยใช้ขับไอ้นั่นน่ะ ไอ้ Sennheiser HD 6 6 x ก็ขับออก
พงว่า 770 Pro ตัวโอห์มสูงสุดตัวที่พี่ใช้อ่ะมันก็ขับออก
ตัวที่พี่ใช้ 250
ก็ขับออกเพียงแต่ว่ามันอาจจะขับได้ไม่เต็ม 100% มันอาจจะขับได้สักแบบ 80% 75% อะไรเงี้ยแต่มันก็ใช้ได้
เออ อืม ใช่อะแต่ว่าเรื่องที่ดีอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องแบต
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนเคยใช้16นิ้วหรือ15นิ้วมาเนี่ยก็จะรู้แล้วว่า
อืม
ไม่ต้องใช้อะไรเลยแค่ต่อจอนอกแค่นั้นแหละ
อืม
แบตฮวบเลยครับ
อืม
หนึ่งคือแบตฮวบสองคือพัดลมดัง
อุ้ยแต่คราวนี้อะแดปเตอร์ให้มาตัวใหญ่มากเลยนะ
ก็คืออะแดปเตอร์ของรุ่นเล็กเนี่ยจะเป็น96วัตต์มั้งแล้วก็ตัวใหญ่จะเป็น140วัตต์
อืม ใช่ใช่ ใช่
อืม
ซึ่งแปลว่าใช้ไฟเยอะ
เออ
กว่า M1 ธรรมดา
มีเรื่องอะไรอีกอะ
น้ำหนักน้ำหนัก
น้ำหนัก
น้ำหนักเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกอย่างที่ทำให้ไม่อยากซื้อ
เพราะ
โน้ตบุ๊ก14 นิ้วหนัก 1.6 โล กับ 16 นิ้วหนัก
เฮ้ย
2.1 โล
แต่แกต้องเข้าใจนะเว้ยว่ามันสามารถที่จะตัด Apple ProRes ได้มากกว่าเดิมถึง7 layer
ทุกวันนี้ใช้สูงสุดน่าจะ3
<laughs>
layer ไม่คืองานเรามันไม่ถึงมันมีคนที่ทำงานแบบนั้นถึงอยู่แล้วแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเครื่องเดิม
ใช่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 
1.3 โลกว่า1เกือบอาจตีว่า
อ่าฮะ
1.4 หนักๆเราก็รู้สึกว่า
อ่า
มันก็เป็นภาระในเวลาที่เราต้องถือนานๆแบกนานๆแล้วอะ
เออ
เพราะฉะนั้นเราไม่อยากไป
เครื่องเดิมมัน14นิ้ว 13
ถ้า 13 นิ้วมันเครื่องปัจจุบันตอนนี้13
13 นิ้วเออ
นิ้ว 1.3 1.4 โลแต่ถ้าเครื่องเก่า15
เออ เออ
นิ้วอ่ะอันนั้นมัน 1.8
เออ
แล้วตอนแบก 1.8 เราไม่ happy เลยไง
อืม ถ้าเราจะมาพูดสรุปว่าณตอนนี้ที่เราคิดอะนะ พงยังคิดเหมือนพี่ไหมว่า MacBook Pro M1 ก็ยังเป็น M1 ที่น่าซื้อที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่
ใช่ M1 ธรรมดานะ
เออ เออ M1 ธรรมดา
ไม่ใช่ M1 Pro ไม่ใช่ M1
MacBook Pro M1 ธรรมดา
ใช่
อ่าฮะ เพราะว่าที่พี่มองว่ากับราคาที่แตกต่างขึ้นมาจาก MacBook Air
อืม
ได้จอที่ดีขึ้น
อืม
ได้แบตที่ดีขึ้นมาก
อืม
แค่นั้นแหละคือจบละเออ
ใช่ใช่ใช่ คือถ้าเกิดเราจะมาซื้อเป็น MacBook Pro ตัวใหม่
เออ
จออย่างที่บอกว่าคือโอเคเทคโนโลยีมันดีจริงแต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีในทุกๆครั้งที่เราใช้
เออ ถ้า M1 Pro กับ M1 Max เนี่ยเท่าที่เข้าใจนะสำหรับคนที่ทำเพลง
อืม อืม อืม
น่าจะดีมาก
กับคนที่ต้องเอา โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปใช้เวลาออกกองข้างนอกเพราะมันสู้แสงแดดสว่างหรือว่าสู้ไฟสตูดิโอแรงๆซึ่งเขาสามารถมอนิเตอร์ได้ดีกว่าจอของเดิมที่มันที่อยู่ที่500
เออ เออ ใช่ เออ
nit ไงอ่ะอันนั้นมันโอเคแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างเราใช้ในร่มเงี้ยเราก็จะไม่
เออ
happy
ประมาณนั้น
กับจอที่สว่างขนาดนี้เพราะเอาจริงจอ iMac เนี่ยคงเปิดความสว่างแค่เลเวล1
อืม ก็ประมาณนี้นะครับ มีอะไรจะฝากคนดูอีกปะ
ก็ ถ้าเกิดใครซื้อแล้ว happy ไม่ happy ยังไง
ก็ส่งมาให้เรารีวิวได้
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ดิ อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับ MacBook Pro เพราะรู้สึกว่ามันเป็นก้าวกระโดดของ
อ่า
Apple ในครั้งนี้เหมือนกันนะ
มีคำถามหนึ่งขออีกคำถามหนึ่ง
อืม อืม
พงมีสเปคในใจป่ะว่าถ้าเกิดว่าพงจะซื้อสมมุติว่าจะซื้อพงจะซื้อสเปคไหน
อืม เลือกไว้2สเปค สเปคแรกก็คือเราจะซื้อสเปคแค่เริ่มต้นก็คือ
อ่ะ เออ
RAM 16 SSD 512
อ่า
แล้วก็ใช้งานแค่พื้นฐาน SSD ต่อแยกข้างนอกเอา
อ่า อ่า
แต่ถ้าเกิดเงินเหลือจริงๆเนี่ยอัดแรมไป32หรือ64แต่
ไม่แล้ว แล้ว
storage ขอ2 เทราไบต์
Apple Silicon จะใช้อะไร
ใช้แค่ Pro ไม่ใช่ใช่
ใช้แค่ Pro อ๋อโอเค
ใช้แค่ Pro เพราะรู้สึกว่างานตัวเองไม่มีทางถึง Max อะ
เออเออ
ไม่ได้ตัดวิดีโอ12 บิตไม่มีทาง
เออของพี่นี่อีกแนวหนึ่งของพี่นี่คือแบบว่า
200,000เลยฮะ
ไม่ถึงแสนประมาณ 170,000
180,000 อ๋อ170,000
ใช่ใช่ก็คือทุกอย่าง max หมดยกเว้น
เออ
ยกเว้น storage เอาแค่ 2เทราไบต์พอ
อ๋อ ใช่ใช่รู้สึก2เทราไบต์ก็เหนื่อยละ
เออเออเอาแค่2เทราไบต์พอ
เพราะว่า8เทราไบต์ไปไม่ไหว
เพราะว่า
ไม่จริงๆ 8เทราไบต์เรารู้สึกว่าเราใช้ไม่ถึงอ่ะ
ไม่คือ8เทราไบต์เนี่ยมันสำหรับคนที่ใช้ Apple ProRes RAW
ใช่ใช่
เออก็คือมันต้องใช้อาจจะต้องใช้เยอะขนาดนั้นจริงๆ
แต่เข้าใจนะว่าคำนี้ที่
อืม
Apple ออกมาว่า Pro เนี่ยมันสำหรับ
เออ
Pro จริงๆ
เออ
เพราะว่าด้วย storage ที่มันใหญ่มากแล้วก็ด้วยความแรงที่มันแบบแรงโคตรๆ
เออ เออ
เพราะฉะนั้นคนที่ต้องใช้งานแบบนั้นน่ะ Workstation เขาหลายปีมาแล้วไงเขาอยากจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไม่ได้เพราะ Apple มันตันมา
เออ สำหรับคนที่ซื้อส่วนตัวคิดว่าซื้อแรมเยอะไว้ดีกว่า
อืม ใช่ใช่ใช่
คิดว่าซื้อแรมเยอะไว้ดีกว่าเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ามันเหมือนเดิมคือมันเป็น Unified Memory ข้อดีของ Unified Memory ก็คือทั้ง CPU ทั้ง GPU เข้าหาแรมได้เร็วเหมือนกันแต่ก็คือมันแชร์กัน
เร็วมาก คือมันเข้าหาเร็วแล้วมันก็คืนเร็วด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ไม่เต็มอ่ะ
เออ เออ
มันจะดีมากๆแต่เมื่อไหร่ที่เราใช้ไม่พอ
อืม มันก็จะไปขอยืม
มันก็จะ ไปยืม storage มาใช้
ใช่
และอายุมันก็จะสั้นลง
ใช่
อ่า
ก็เหมือนที่คนพูดไว้ในรุ่นเดิมนะครับ
อืม
คราวนี้เราควรจะต้องลาจริงๆแล้วใช่ไหม <laughs> โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยครับ
เราไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าขอบคุณครับ
สวัสดีครับ